เออเหมาะเว้ย
เฮ้ยมันรู้มาแล้วรถผมเนี่ย
นี่ก็เรากำลังจะเดินทางไปจังหวัดตราดนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่กว่าแล้ว ผมเตรียมรถเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับรอ คุณแฟน แต่งตัวอยู่นะครับ วันนี้จุดนัดพบแรกเราก็จะไปเจอกันที่ ปั๊มปตทที่ถนนสุวินทวงศ์นะครับ เจอเวลาตีห้านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ปั๊มครับ
เอ้ยพี่เสียงท่อเดิมมันเหรอเดิมครับพี่ เทาด้าน
เทาด้านด้านเทาดำดำเนี่ย
เสียงเสียง
ไหนดีเยอะขนาดนี้เลย
สองสูบ
สวัสดีจ้า ไปไหนแวะปั๊มมาเหรอ
ตีสี่ห้าสิบครับ
เฮ้ย เราก็มาถึงจุดนัดพบที่สองนะครับเป็นปั๊มปตทบ้านบึงนะครับ อันนี้รอยกลุ่มหนึ่งที่มาจากบางนานะครับ
ครับขอบคุณครับ
เสบียงเพียบ
เสบียงเพียบเลย พี่โป้งขำเลย
อันนี้เราก็มีรถเซอร์วิสเรามาด้วยนะครับรถเซอร์วิสเรา อันนี้คนขับรถเซอร์วิสครับน้องมิ้งของเราเองครับผม โอ้วันนี้น้องมิ้งโล่งนะครับไม่เหมือนทุกทริปที่ผ่านมา
จะได้รู้ห่างเท่าไหร่
ระหว่างนี้ก็ดื่มกัน
หมุนให้แกหน่อยได้ไหมครับ
รออีกกลุ่มนะครับ มาแล้วครับกลุ่มบางนา นำทีมโดยเวอร์ซิส เออไม่ให้ครับนินจาพันพูดผิดไม่ให้เวอร์จาพันพูดผิดไม่ให้เวอร์ซิส เสียงท่อนี่สุดๆเลย
แม่งเหนื่อยตอนจอดนี่แหละ
เราถึงตราดอำเภอ คลองใหญ่นะ อันนี้เราอยู่ ร้านกาแฟชื่อร้านอะไรน้องเดีย
ชโลมครับชโลมคาเฟ่ครับ
ชาโรม น้องเดียเคยมาไหม
ไม่เคยเลยครับพี่
ก็น่าจะอร่อยอยู่นะ
ลองดูครับ
ลองดูนะ
ได้ไม่อร่อยก็ประจาน
อันนี้เราก็อยู่ร้านชโรมชโรม
หลบหลบ ไม่เอา
อันนี้เท่าไหร่นะครับ
พิเศษที่แก้วหาไม่ได้เนี่ย
คุณได้โชว์ หลังจากเราถึงที่พักนะครับ เราก็เปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ มุ่งหน้าไปร้านก๋วยเตี๋ยวกั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ระหว่างทางจากที่พักไปร้านก๋วยเตี๋ยวกั้งนะครับ ข้างหน้าผมนะครับ สีขาวนะครับ ก็คือรถน้องโต้งนะครับ Honda เอ็น ที หนึ่งร้อย นะครับ รถใหม่เลยครับทริปแรกที่รันอินนะครับทริปนี้เราก็เข้ามาในชุมชนนะครับ เป็นหมู่บ้านชาวประมงนะฮะ จะเป็นทางปูเล็กๆ เหมือนคล้ายๆคลองที่จะออกไปสู่แม่น้ำหรืออะไรสักอย่าง ก็จะมีร้าน ร้านป้านากับลุงปานนะครับ เดินเรียบริมคลองมานะครับ อันนี้ อ่าเราก็สั่งกันเรียบร้อยแล้วครับ โอเค อันนี้จะเป็นเขาเน้นจะเป็นก๋วยเตี๋ยวกั้งนะครับ กั้งอาหารทะเลนะครับสดๆเลย อันนี้ไม่สดก็ไม่รู้ว่าไงนะครับ อันนี้ก็ย้ายโต๊ะออกมานั่งข้างนอกกัน เพื่อความโปร่งนะครับ ที่เราทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กลับมาถึงที่พักก็ตามอัธยาศัยครับนะครับ จิบบ้างอะไรบ้างนะครับ ถ่ายรูป แล้วแต่นะครับ เราไม่รีบร้อน เพราะว่าเราทานอาหารที่ในที่พักเลยนะครับ วันนี้เราไม่ได้ออกไปทานอาหารกันข้างนอกนะครับตอนนี้เป็นบรรยากาศเช้าวันที่สองนะครับ ก็ต่างคนต่างล้าง
มอเตอร์โชว์งานมอเตอร์โชว์
อ๋อโชว์อ่ะอ่าอันนี้ Honda เอ็น ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ
เอ็น ที พันร้อยครับ รถผมเองครับ
อ๋อนี่ครับเจ้าของครับ
นี่ครับ สุดยอด
สวยงาม ช่วงล่างดีมากครับ
อันนี้สะพานเฉลิมพระเกียรตินะครับคลองไม้รูดจังหวัดตากนะครับ
เช้านี้เราก็มาที่หาดนะครับ ก่อนทานข้าวเช้า
ครับ
อ้าวน้องเดียเช็ดอีกแล้ว เช็ดอีกแล้ว เช็ดอีกแล้ว เช็ดอีกแล้ว
เช็ดอีกแล้วเช็ดอีกแล้ว
อ้าวพี่โอ๊ตเจอลูกน้องซะแล้วครับ ไอ้หลังอานด้วย หลังจากนั้นนะครับ ก่อนกลับแล้วก็แวะถ่ายรูป ตามจุดต่างๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็เดินทางกลับกรุงเทพนะครับ โดยสวัสดิภาพนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ